วันนี้นะฮะก็
สี่สามสอง
ครับวันนี้นะฮะก็ได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับสายานุศิษย์นะครับที่ให้ความเคารพแล้วก็ให้ความนับถือจากองค์หลวงปู่นะฮะขันติยามนโรนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า
คุณแม่มาจากไหนครับสวัสดีครับแม่ครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาแต่เมืองเลยค่ะ
มาจากเมืองเลยอยู่บ้านอะไรครับแม่
ห้วยบัวซืนค่ะ
อ๋อให้บัวซืนยังไงครับ
อำเภอปากชมจังหวัดเลยนั่นแหละ
อ๋อครับ
อืม
เป็นไงมาไงครับรู้จักหลวงปู่มานานแล้วบอกครับ
อืมมากับลูกกับหลานนี่
อ๋อรู้
ลูกหลานเพิ่นรู้เพิ่นรู้
อ๋อรู้จักรู้จักหลวงปู่มานานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้วค่ะ
ฮะอ๋อให้ความเคารพนับถือมาตั้งนานแล้วใช่ไหมฮะฮะ เอ่อเหตุที่เหตุที่มาก็คือชื่นชอบบุญบารมีของท่านด้วยใช่ไหมฮะเคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ไหมครับ
เคยค่ะเคย
อ๋อเคยใช่ไหมครับอ๋อรู้สึกยังไงบ้างครับอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่ค่ะ โอ้มันสงบดีค่ะอยู่ที่นี่
ครับผม
เอ่อมันร่มรื่นดีค่ะ
ครับร่มรื่นใช่ไหมฮะโอ้โหเป็นวัดที่แล้วก็ได้ข่าวว่าก็คือพระท่านเนี่ยองค์ท่านเนี่ยก็คือเป็นสายปฏิบัติอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมสายปฏิบัติแล้วเรารู้สึกว่าพอเราปฏิบัติแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างได้นำมาใช้ไหมหรือว่ารู้สึกดีขึ้นเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกรู้สึกดีขึ้นนะคะ
ครับผม
มันมันมันสบายใจขึ้น
อ๋อครับผมสบายใจขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราได้ เราได้มาปฏิบัติธรรมเหมือนเราได้ปลดปล่อยปล่อยวางอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ปล่อยวางใช่ไหมครับเพราะว่าทางองค์หลวงปู่ท่านก็เป็นทางสายปฏิบัติอยู่แล้วเนาะนะครับ
ใช่ค่ะบารมีหลวงปู่ก็คุ้มครองด้วย
แล้ว ความรู้สึกยังไงครับที่ท่านได้ ละสังขารแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้วันแรกที่เห็นเพจเพจของทางวัดอะนะคะ
ครับ
เสียใจอยู่นะคะ
อืม
เหมือนแบบ เออร่มโพล่มไทรเราแบบ หายหายจากไปอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อครับนะฮะก็ ก็นี่ก็จะเป็นความรู้สึกนะครับของ ญาติธรรมแล้วก็ศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ